สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับ 18 อรหันต์ หรือ นอสตรานิวส์2557นะครับ มารายงานผลของตลาดหุ้นฮานอย ลาวสตาร์แล้วก็ หุ้นดาวโจนส์ของอเมริกา ครับไม่ต้องพูดมากนะครับดูผลของวันนี้เลยครับ ลาวสตาร์นี่ออก 9692 45หลุดไปครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ไปถูก 7337ฮานอยพิเศษถูก10ฮานอยปกติธรรมดาถูก ฮานอยพิเศษถูก01นะครับปกติธรรมดาถูก10แล้วก็ VIP ไปถูก49แสดงว่าฮานอยพิเศษปกติธรรมดาแล้วก็ VIP ไปถูกเลขล่างจนหมดนะครับ ไปถูกเลขล่างจนหมดทุกตัวเลย นี่ครับตัวที่ถูกครับวงกลมเอาไว้กล้าถูกครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่า0110เนี่ยออก2ครั้งครับ แล้วก็94ตลาด VIP นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าฮานอยพิเศษออก64001ฮานอยปกติธรรมดา06710และ VIP 95349ไปถูกเลขล่างทั้ง3หน่วยครับ เอาเลขข้อมูลเลขล่างทั้ง3หน่วยนี้มาตั้งครับหารุ่นหน้าจอ จะเห็นได้ว่าข้อมูล01ครับเลข8มาทั้งหมดมีแต่8ทั้งนั้นเลย นะครับ แต่8ทั้งนั้นครับ ส่วน10ก็8ติดอีก นะครับ ส่วน49ก็มีแต่8ปนมาเยอะแยะมากมาย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาประกบคู่ได้แบบนี้ครับ ข้อมูล01เลขติด9ติด3ติด8จะมีอักษรลอลิง ครอบเอาไว้ครับ ส่วน10ก็เหมือนกัน ส่วน VIP ก็เหมือนกันประกบคู่แล้วลักษณะอย่างนี้ ถ้าท่านบอกว่ามันเยอะครับท่านก็เลือกเอา2แถว2แถวใดอันใดอันหนึ่งครับเอา2แถวนะครับมาเล่นก็ได้ครับ เลือกออกมาแล้วเอาเฉพาะติด938มาเล่นแล้วท่านจะโชคดีครับ จะเอา01กับ10 2แถวนี้ก็ได้หรือจะเอา10กับ49ก็ได้ครับ เพราะว่าตลาดหุ้นฮานอยดาวโจนส์แล้วก็ ลาวสตาร์ครับ มีจุดอ่อนคือเลขติด938ก็ออกแทบทุกวันเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ระวัง93ครับ อันนี้คือเบอร์โทร สนใจก็อยากจะคุยกับอาจารย์ครับนี่คือเบอร์โทร2เบอร์ครับ ท่านที่จะเล่นแคปหน้าจอไปเลยครับ ไปเล่นในเว็บที่มันถูกกฎหมายกันแล้วกัน นะครับ จะได้เพื่อความสบายใจ เพราะว่าผมไม่สนับสนุนเล่นในเว็บที่มันผิดกฎหมายนะครับ ขอให้ท่านเข้าใจเจตนารมณ์ของผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับขอให้พี่น้อง FC ที่อยู่ใน Facebook นัสตานิวที่อยู่ใน Facebook สุดยอดคัมภีร์ ที่อยู่ในเพจ <coughs> 18 อรหันต์ จงโชคดี วันที่ 17 วันพรุ่งนี้ตอน 5 โมงเย็นครับ เมื่อท่านดูแล้วครับกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับถ้าท่านไม่สนับสนุนผมท่านถูกเอาไปเลย นะครับ ไม่ต้องมาให้ผมใช้หรอกตังค์ ผมขอแค่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ไม่ว่าอยู่ใน Facebook ไม่ว่าอยู่ในเพจไม่ว่าอยู่ในช่อง YouTube ท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube ครับ ขอความอนุเคราะห์จากท่านด้วย สุดท้ายนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ